สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel ช่วงนี้กินกาแฟไป หนึ่งกลุ่มนะครับเบาๆไม่ได้กินกาแฟมากี่วันแล้วอะ6 วันนะครับ วันนี้เพิ่งได้กิน วันที่ 7 นะครับ สูตรของแพรวๆเขานะพราวคอฟฟี่ กินแล้วมันผอมลงจริงๆนะ รู้สึกผอมลง ล่าสุดเนี่ยเธอก็ตอกย้ำความเชื่อมั่นนะครับเจ้าของโรงงานยันกาแฟแพรวๆสูตรเฉพาะไม่ซ้ำใครแพรวๆขอบคุณทีมงานแฟนคลับหลังเจอประเด็นดราม่าเรื่องสูตรกาแฟล่าสุดก็คือมีคนเอาไปเปรียบเทียบไงกับของผู้ใหญ่บ้านว่า กาแฟของเขาอะเหมือนผู้ใหญ่บ้านเดี้ยเลยไม่รู้ว่าใครก๊อปใครเอ๊ะเป็นการลอกการบ้านหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็แซวกันไม่จบอะคือศิลปินจบแล้วแต่แฟนคลับไม่จบอะไรประมาณเนี้ยนะครับ แพรวๆเนี่ยเขาก็ขอบคุณทีมงานแฟนคลับหลังเจอประเด็นดราม่าเรื่องสูตรกาแฟ ล่าสุดเจ้าของโรงงานเนี่ยได้ออกมายืนยันชัดเจนตามหลักจรรยาบรรณเลยว่าสูตรกาแฟแพรวๆเป็นสูตรเฉพาะที่ไม่มีการซ้ำกับแบรนด์อื่นอย่างแน่นอนนะ เจ้าของมาเองเลยดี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 นะครับอย่างนี้ดีเลยมีหลักฐานแล้วก็ให้รู้ไปเลยว่าของเราของจริงนะ ด้านแพรวแสงทองนะครับได้เดินทางจาก ยโสธรไปร่วมไลฟ์ขายของกับเจ้าของโรงงาน เนี่ยที่ให้ดูรูปนะครับรูปอยู่ตรงกลางเนี่ยก็คือแม่มัดเนี่ยเป็นเจ้าของโรงงานนะ ทางแพรวๆนะครับ ก็ได้เดินทางจากยโสธรไปร่วมไลฟ์ ขายของนะครับ และมีคุณก๊อตด้วยนะพร้อมโพสต์ขอบคุณทุกการ สนับสนุนจากแฟนคลับและลูกค้าทุกคนโดยระบุว่าวันนี้เป็นวันที่ enjoy มากๆสนุกสนานมากๆเลยและทุกอย่างสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีถือเป็นการตอกย้ำความเชื่อมั่นในแบรนด์สินค้าแบรนด์กาแฟและสินค้าอื่นๆของเธอนะ เนี่ยแหละครับก็มีน้องซันแม่มัดแล้วก็แพรวๆนะครับเจ้าของโรงงานยืนยันกาแฟถึงจะผลิตโรงงานเดียวกันนะ ผลิตโรงงานเดียวกันนะครับ แต่สูตรไม่ซ้ำกันแน่นอนเป็นจรรยาบรรณของโรงงานสูตรกาแฟแพรวๆก็ไม่ได้ซ้ำกับสูตรไหน ย้ำนะครับเห็นไหมมันต้องย้ำมันต้องมีหลักฐานมันต้องพูดให้ชัดเจนเลยว่าเนี่ยแหละคือเขาไม่ได้ก๊อปเขาทำในสูตรของเขาเพียงแต่ ผลิตใน โรงงาน เดียวกัน นะย้ำอีกรอบนะครับเจ้าของโรงงานยืนยันกาแฟถึงจะผลิตโรงงานเดียวกัน แต่สูตรคือไม่ซ้ำแน่นอนส่วนใหญ่วัยรุ่นเจนใหม่นะครับสมัยเนี้ยคิดอะไรเร็วมากๆเลยเราต้องรีบคิดเดี๋ยวตามไม่ทันวัยรุ่นสมัยนี้วัยรุ่นสมัยนี้นะครับหาเงินได้เก่งมากๆนะครับทำแบรนด์ของตัวเองแล้วก็ ทำอะไรที่เป็นแบบ ของแถมหรือจะมีโปรโมชั่นอะไรก็ตามแต่แล้วแต่นะครับแต่สูตรต้องไม่เหมือนกันนะทุกคนจะอาจจะใส่น้ำผึ้งหรืออาจจะใส่อะไรเข้าไปคือเราไม่รู้ไงแต่ที่เรารู้คือกินแล้วมันผอมว่ะ เพราะสมัยเนี้ยคนใส่ ธรรมชาติหรือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปเยอะเหมือนกัน นะเดินทางจากยโสธรปทุมธานีแม่ก็พาจวดเลยขอบคุณนะแม่มัดนะคะขอบคุณทุกการ support จากแฟนคลับและลูกค้าทุกท่านขอบคุณคุณก๊อตด้วยนะวันนี้ enjoy มากๆนะครับนะไม่ว่าจะเป็น แม่มัดกับ คุณก๊อตใช่ไหมฮะคุณก๊อตเนาะ ก็มีความรู้สึกดีกับแพรวซัน ไอ้ดูจะบอกเลยนะครับว่า ไม่ต้องไปเกลียดตามคนอื่นเขา เรามองแค่ภาพที่เราเคยมองดูทุกวันมองดูเขามีความสุขมองดูเขาที่กำลังจะแต่งงานกันมองดูเขาที่จะเตรียมตัวนะครับอะไรหลายๆอย่างในชีวิตของเขานะครับซึ่งกาแฟเนี่ยต้องผลิตมาอย่างมหาศาลเพื่อที่จะรองรับแขก แล้วแขกบางคนเอาไปวางไว้เนี่ยนะฮะบางคนซื้อนะเพราะว่า แม่ยกบางคนมาไกลมากอ่ะนะครับโอ้ยพูดตื่นเต้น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 นะครับเราก็อยากเห็นงานแต่งแล้วนะโอเคนะครับก็เอามาฝากพวกคุณได้แค่นี้แหละสำหรับเรื่องกาแฟ <laughs> นะเพราะว่าเราไม่ได้สันทัดเรื่องพวกนี้เรากินอย่างเดียว แล้วก็ความฉลาดของแพรวพราวกับซันเนี่ย ที่ชอบอย่างหนึ่งคือความเป็นตัวอย่างที่ดี เพราะไม่เคยโพสต์อะไรรุนแรงหรือ ทำอะไรที่มันเป็นการที่ไม่ดีออกสื่อ ตรงเนี้ยเขาเป็นต่อนะเขาสามารถที่จะชี้แจงได้ว่า เขาไม่เคยทำอะไรให้เกิดประเด็นเพราะเขาไม่เคยโพสต์อะไรแล้วก็เขาจะทำต่อเมื่อคุณโพสต์กัดฉันหรือคุณทำร้ายฉันก่อน ฉันก็ต้องปกป้องตัวเองเพื่อให้สื่อได้รู้ว่าความจริงคืออะไรแต่จริงๆแล้วอย่าไปโพสต์ใส่กันดีกว่าดีที่สุดนะครับ จะทำให้ทั้งสองคนนอนอิ่มอยู่เป็นสุขนอนหลับสบายไม่ต้องไปเครียดเรื่องนู้นเรื่องนี้นะครับเอาแค่เรื่องลูกก่อนทุกวันนี้แพรวก็อยู่กับลูกเขาก็ปวดหัวจะตายอยู่แล้วนะครับต้องมาเจออะไรแบบนี้อีกทั้งแฟนคลับทั้งกลุ่มไม่ชอบกลุ่มที่เกลียดเธออะไรอย่างเงี้ยซึ่งเธอก็รับได้แหละแต่ประมาณว่าอย่ามาล้ำเส้นเธออย่ามาวุ่นวายอย่ามาก่อกวนนะครับหรืออย่าทำตัวเป็นคนที่แบบว่า ฉันตกงานนะพอตื่นขึ้นมาปุ๊บฉันโพสต์ด่าแบบลาแป๊บเดียวฉันได้งานเลยไอ้ดูว่ามันเป็นตรรกะที่ตลกตรรกะที่ป่วยแล้วก็รู้สึกว่าคนที่เขาคาดหวังในการเป็นนักร้องเนี่ยในการที่ตั้งใจเนี่ยบางคนอ่ะเขาไม่มีโอกาสได้สร้างกระแสเลยอ่ะ เขาไม่มีโอกาสที่จะแบบ ใช้เสียงของเขาอ่ะเพราะบางคนเสียงร้องดีมากเลยนะ ดีมากๆเลยแต่แค่ไม่มีโอกาสแค่ไม่มีผู้ใหญ่ยื่นมือให้เขานะครับ แต่บางคนกลับไปเอาอะไรก็ไม่รู้ที่พูดคำหยาบที่สำนึกไม่ดีเนี่ยเอามาเป็นกระแส เอามาเป็นแสงให้ตัวเองนะครับเพื่อที่จะได้รับเป็นเงินสด นะให้ดูคิดว่าการมีจรรยาบรรณ มันดีกว่าการที่เอาคนที่ไม่มีความคิดมาเป็นศิลปินนะครับนะโอเควันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปครับสวัสดีครับ